เราดีใจและก็ภูมิใจครับที่ได้รับรางวัลนี้ เพราะว่าเป็นรางวัลที่ มีเกียรติและก็ได้รับการยอมรับจาก นักลงทุนทั่วไปว่าเป็นรางวัลที่มีการตัดสินด้วยเกณฑ์ที่เป็นมาตรฐาน แล้วก็ เป็นที่ยอมรับของทุกคน นะครับ ผมอยากจะขอขอบคุณนิตยวารสารการเงินการธนาคารที่ได้มอบรางวัลนี้ให้กับบลจ.ธนชาต เป็นปีที่ 3 ติดต่อกันแล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นสิ่งยืนยันว่ากองทุนเปิดธนชาตตราสารหนี้เพื่อการเลี้ยงชีพของเราเนี่ย เป็นกองทุนที่มีความน่าสนใจ และสามารถสร้างผลตอบแทนที่ดีให้กับผู้ลงทุนได้อย่างสม่ำเสมอมาตลอด 3 ปีที่ผ่านมา
คือเรามีทีมผู้จัดการกองทุนที่มีประสบการณ์นะฮะ ในการทำงานมากว่า 10 ปีโดยเฉลี่ยในการทำงานที่ทางบลจ.ธนชาตนะครับ เราทำความเข้าใจเกี่ยวกับทิศทางตลาดได้อย่างดีนะครับ ข้อที่2เนี่ยเราให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องการวิเคราะห์เครดิต โดยมีการติดตามการวิเคราะห์ฐานะทางการเงินข้อมูล ผู้ออกตราสารอย่างใกล้ชิดและอย่างต่อเนื่องนะครับ ส่วนข้อที่3เนี่ยทางบลจ.ธนชาตจะมีผู้จัดการกองทุนจะมีการจับจังหวะการลงทุนเขาเรียก market timing โดยเน้นการสร้างผลตอบแทนที่ดีในระยะปานกลางและระยะยาวให้กับผู้ลงทุนนะครับ